กล้องพร้อม sound record slate scene 1 shot 1 take 1 action ฮัลโหลสวัสดีก็ด้วยนะครับพวกผมคนเดินนาย Pattun ครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Touhou Scarlet Curiosity กันใน part ที่ 4 แล้วมั้ง4หรือ 5 วะ part ที่ 5 แล้วครับ part ที่ 5 แล้วโอ้ย part ที่แล้วที่เราสู้กับ Mokou เสร็จแล้วเรามาลงห้องใต้ดิน ซึ่งเราก็มาเจอกุญแจที่ fairy ทำ drop ไว้แล้ว Patchouli ก็เปิดห้องลับใต้ดินโอเคเรามาเริ่มลุยกันเลยเพราะว่าผมเห็นสภาพ map มันน่าจะกว้างโคตรๆเลยนะฮะ ใช่มันกว้างมากๆโดย Patchouli เขาให้คำแนะนำว่า สามารถทำอะไรก็ได้เพราะยังไงหนังสือพวกนี้ก็ถูกปกป้องโดยเวทมนต์ของ Patchouli แต่อย่าสวิงมีดมากเกินไปดีกว่า เพราะฉะนั้นศัตรูบางตัวอย่างเช่นศัตรูตามทางแบบพวกตัวเนี้ยผมจะขอข้ามไปแล้วกันนะครับเพื่อความว่องไวนะครับผมจะจัดการเฉพาะศัตรูที่มันเป็น ห้องกว้างอย่างนี้เพราะผมรู้สึกว่า เห็นใน map ว่าทางที่มันเป็นทางตรงยาวๆอ่ะผมจะไม่จัดการศัตรูระหว่างทางนะมันเสียเวลา ผมยอมรับว่าผมก่อนอัดมาผมไปเดินเล่นใน map มาคือมันใหญ่มากครับ แล้วก็ spoil อย่างหนึ่งนะฮะ spoil ก็คือว่ามันมี2ชั้น <laughs> มันมีชั้นอีกชั้นหนึ่งครับซึ่งผมเลยถึงได้บอกไงว่าพวก monster พวกนี้หรือพวก fairy อ่ะผมจะขอเคลียร์เฉพาะบางจุดนะอย่างเช่นพวกไอ้พวกที่มันอยู่ตามห้องเนี้ย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไม่งั้นคลิปยาวแน่โอเค fairy พวกนี้เมินไปครับไว้ชีวิต เราแค่เอา fairy มาเยอะแล้ว Patchouli บอกว่าในห้องสมุดอะสามารถทำอะไรก็ได้แต่อย่าควงมีดเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ควงมีดฆ่า fairy ตามทางจะควงมีดเฉพาะ fairy ในห้องนี้นะครับ มันเหมือนเป็นการมาฟาร์มเวลเลยอ่ะเพราะรู้สึกการตบ fairy มันจะทำให้เพิ่มเวลใช่ไหมโอเคตรงนี้ข้ามไป จำทางไว้ด้วยจำทางไว้ด้วยเดี๋ยวเราหลงตรงนี้ คือตามห้องเนี่ยไอ้ตามห้องที่ผมไปเล่นนอกรอบมานิดนึงย้ำว่านิดนึงจริงนะมันมีของใช่พวกห้องอย่างเช่นห้องอย่างเงี้ยมันจะมีของแน่นอนฮะ และของหนึ่งในนั้นเนี่ยจะมีของทองของดีด้วยนะครับผมเลยไม่อยากจะพลาดพวกห้องเป็นแบบห้องสี่เหลี่ยมแต่ถ้าเป็นพวกตามทางยาวก็ขอข้ามไปแล้วกันถ้าเกิดเสียงผมไม่ดีหรือเป็นยังไงก็ขออภัยด้วยครับเพราะเนื่องจากเป็นร้อนในเอ้ยตรงนี้หีบ อ้าวได้ของทองแป๊บนึงตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าได้ของทองทำไมชื่อของมันไม่คุ้นเลยวะ เพราะก่อนหน้านี้ผมได้ของเดี๋ยวขอไปจัดของก่อน equipment ไหนๆก็ได้มาแล้ว มันอยู่ส่วนไหนวะ นี่ไง item drop rate 65% ใส่เลย item drop rate ผมไปเจอผลประโยชน์ของมันแล้วคุณเห็นไหสีทองปะไหสีทองนี่แหละที่เราตบกันอะ ยิ่ง item drop rate เราเยอะมันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ drop ของที่ดีขึ้นนะฮะตรงนั้นอะไอตรงที่มันเป็นสี่เหลี่ยมตรงนั้นน่ะนั่นคือทางออกครับทางออกไปชั้นต่อไป ตรงนี้ ปุ๊บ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 ตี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  อย่างมอนพวกนี้ผมอาจจะไม่ข้ามนะเพราะว่าอยากจะตีเอาเวลด้วย เวลมีส่งผลอย่างนึงก็คือปลดล็อก skill ใหม่ครับ ผมมีลางสังหรณ์ว่าเมื่อไหร่เนื้อเรื่อง Sakuya จะจบสักทีเนี่ย จะได้ไปเล่นเนื้อเรื่องของเรมิเลีย หรือไม่ก็พวกทางยาวพวกนี้อาจจะต้องข้ามไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยฮะ บอกไว้ตรงนี้ว่ามันไม่มีอะไรเลยตรงทางยาว ไม่มีหีบไม่มีอะไรเลย ไม่มีไหด้วย มันจะมีเฉพาะห้องที่มันเป็นห้องสี่เหลี่ยมนะครับ โอเค ปุ๊บ ผมเห็นข้อเสียของ skill ไอ ชื่อ skill ชื่ออะไรวะ Silver Ray เลยนะ ข้อเสียของมันก็คือ ถ้าคุณไปอยู่ใกล้ศัตรูมากอ่ะ มันจะตีไม่โดนครับ คุณต้องกะระยะประมาณนี้ โอเค ซึ่งเสียแต้มไป โอเค เราจะไปสำรวจทางด้านขวาก่อน ขวาร้ายซ้ายดีนะฮะ ขวา มีอะไร ผมจะเน้นสำรวจฝั่งทางขวาก่อน โอเค เราจะสำรวจทีละชั้นทีละชั้นนะ เนี่ยผมเล่นมาถึงแค่จุดนี้ ผมเล่นมาถึงแค่จุดนี้ที่เหลือผมไม่รู้แล้ว เอ้ย ด้านขวามีตรงนั้นด้วยเหรอ มีตรงนี้ด้วยใช่ไหม เดี๋ยวค่อยลง เดี๋ยวค่อยลงนะฮะ มันเป็นห้องปะมันเป็นห้องลงใช่ปะ เดี๋ยวค่อยลงครับ เดี๋ยวค่อยลง เพราะว่าผมจะขอสำอุ๊ยทำไมไหนี้ให้ HP เยอะจัง ปุ๊บ ปุ๊บ ไหสีทองนี่เป็นไห item drop rate นะ ไหสี ปกติสีขาว เอ้ยไม่สีขาว สีเขียว สีน้ำเงินนั่นคือไห HP นะฮะ โอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหลังๆ fairy จะเริ่มตีแรงขึ้น แปลกๆฮะ แล้วก็เริ่มอึดขึ้นด้วย นี่ขนาดใส่ของนะเนี่ย ตรงนี้ มีอะไรไหม ปุ๊บปุ๊บ เราต้องตบ fairy ด้วย fairy บางตัวมัน drop ของเลยนะ มันก็คือผลของ item drop rate เลือดเราแป๊บๆก็เหลือ 400 แล้วเหรอทำไม fairy ในใต้ห้องสมุดมันตีแรงแรง ฟัน โอเค ไปทางนี้ทางนี้นะฮะ แต่ห้องสมุดพาชูรี่ผมไม่คิดมาก่อนว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะอุ้ยทำไม <laughs> เทศกาลตีไหแป๊บนึงตีไหก่อนไหหาย ผมลืมบอกเอ้ย เอ้ยของ เฮ้ยของดี แป๊บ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  ผมลืมบอกไปครับ ของม่วงบางชิ้นแม่งดีกว่าของทอง เช่นอันนี้ครับ ใส่เลยครับ เพราะมันของเอาของขาวดีกว่า อันนี้คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เราได้อะไรวะ Good Health นี่ไง Good Health HP เพิ่มขึ้นแต่ skill ลดลง แต่กูใส่อันนี้ดีกว่า <laughs> กูใส่อันนี้ดีกว่า Twin Dagger Twin Dagger นะครับ โอเค โอเค ไว้ โอเค เราได้ของอะไรเราต้องตรวจสอบเช็คดีๆครับ ไว้ไหนวะ Sexy Sexy Figuring ไม่เพิ่มเหี้ยอะไรเลย ไม่เพิ่มเหี้ยอะไรมาเลยเหมือนกันTwin Dagger ใช่ไหม เอ้ยเอ้ย นี่ไง นี่ไงผมถึงได้บอกไง ว่าของทองของม่วงบางอย่างไม่ดีกว่าของทอง แต่ว่าผมไม่ใส่เพราะมันลด item drop เลย แต่ว่ามันเพิ่ม base power attack โอเค ห้องกลางตรงนี้เคลียร์ยัง เคลียร์ เอ้าอะไรเนี่ย Poppering Silver เดี๋ยววิ่งอยู่ดีๆก็ได้ HP แป๊บนึง ขอใส่ skill หน่อย Poppering 400 cost what the fuck เดี๋ยวทำไมมันใส่ 400 cost เอ้ย เดี๋ยวขอดู damage ก่อน เอ้ย damage นี้ 400 แต่ทำไมมันมีบอก damage ผมเพิ่งรู้ เดี๋ยวผมขอลอง skill นี้หน่อยแล้วกัน ใช้ตั้ง 400 คอร์สแป๊บนึงนะทำไมมันใช้สูงขนาดนี้ Silver Ray damage เยอะก็จริงแต่ข้อเสียคือมันต้องตีระยะกลาง โอเค ลอง skill กับเดี๋ยวลองปุ๊บ อ๋อ มันเป็นเดี๋ยวทำไมมันแป๊บนึงนะ Bubbling Silver ใช่ไหม ผมว่ามันคล้ายกับ skill หนึ่งว่ะ Cross Up Magic ป่ะ 300 damage 310 ไหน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  เนี่ยมันคล้ายแต่มันแค่สี่มีด สังเกตไหม Cross Up Magic มันสี่มีด แต่ Bubbling Silver มันเพิ่ม damage มานิดเดียวอะได้กับค่า cost 400 คุ้มไหมเนี่ย เอ้ยแต่มันกว้างกว่าเดิมนะ เพราะเอาเป็นว่าผมได้ skill อะไรใหม่มาผมจะใส่ให้ใช้ในคลิปนั้นดูแล้วกัน ด้านซ้ายมีทางไป เป็นร้อยสองจุดก็ตอนนั้นหลังจาก cast part ของ Mokou เสร็จปุ๊บผมเป็นร้อนในเลย ครับก็ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันดีด้วยดีๆด้วยนะ ใกล้จะหมดฤดูฝนหรือยังเนี่ยผมไม่ชอบฤดูฝนเลยอะ่ะคือพักหลังๆเน็ตผมเริ่มกากลงอะ่ะเพราะว่าบ้านผมฟ้าร้อง Twin Dagger โอเค ผมแปลกอย่างหนึ่งอยู่วิ่งอยู่ดีก็ได้เวล งงครับ จะไปทางด้านซ้ายกับขวาร้ายขวาร้ายซ้ายดีบางทีทางด้านเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาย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  อ๋อ HP โอเค ไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับ ขออนุญาตมาด้านซ้ายมาสำรวจห้องให้หมดครับ ห้องสมุดพาชุดี้มันเหมือน dungeon ว่ะ มีหลายชั้นให้สำรวจอุ้ย skill นี้ก็ดีนะ แต่มันเหมาะสำหรับเวลาเราโดนหมาหมู่ลุมจากรอบๆทิศมากกว่า skill เมื่อกี้อะ เมื่อกี้180 damage cri ใช่ไหม น่าจะใช่ damage cri เหมือนเดิมไปสำรวจด้านขวาก่อน ตรงนี้เมินไปได้ ตรงนี้ปุ๊บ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 โอเค จัดการได้ ได้อยู่ ปุ๊บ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  nice อีกตัวหนึ่ง Assassin Dagger ของขาวไม่เอา นะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ตรงนี้ต้องจัดการอย่างนี้หน่อย แป๊บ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  เอาตายเลยเหรอ โอ้โหดำทำไมมันบอกว่า damage น้อยแต่ทำไมแป๊บแป๊บตาย เก็บนี้ได้อะไร โอเค HP โอเค โอเค หายสีทองมีโอกาส drop HP แต่ว่าเป็น HP ที่แบบเก็บปุ๊บได้ HP เต็ม ตรงนี้ ตรงนี้ มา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 วิ่งกันมาเยอะๆ ผมจะได้ใช้ skill ไอ้นั่น ตรงนี้มีอะไร heal heal โอเค เคลียร์แล้ว level up โอ้โห เล่นด่านนี้รู้สึกเลเวผม level up 2ขั้นแล้วเนี่ย เล่นด่านนี้เนี่ย แล้วโอ้โห โอ้ ดีที่กูเก็บ spell มาให้พวกมึงเลย รับไปซะ รับไปซะ ตายเลยไหม ตายหมดเกลี้ยง โอเค มีอะไร heal แล้วก็ heal โอเค ถือว่าได้ XP โอเค ผมว่า part นี้ยาวพอสำรวจเอ้ย เอ้ย ห้องนี้ อุ้ย หีบทอง เฮ้ย หีบทอง ได้อะไร มันเหมือนเดิมปะ ของชิ้นเดิมอะ เอ้ย แต่ stat ไม่เหมือนเดิม ลด cri rate แต่เพิ่ม ลด cri rate แล้วไงกูใส่แม่งเลยศีลข้อที่1ของเกียร์โซเคียวห้ามฆ่า fairy แต่กูฆ่าไปแล้ว ไม่เป็นไร fairy เดี๋ยวตายมันก็เกิดใหม่ได้ ตามหลักเคียวโซเคียว เราจะไปแคร์ทำไมก็แค่ fairy เอ้ยแต่ก็ต้องแคร์นี่หว่า fairy บางตัวแม่ง drop ของให้ ปุ๊บ ไปตรงนี้เลยห้องนี้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  <laughs> ทำไมห้องนี้กบมันเยอะเยอะ แป๊บหนึ่งนะพาชูรี่แป๊บหนึ่งนะสงสัยเลี้ยงกบไว้ในห้องสมุดด้วยเหรอ ปกติห้องสมุดเขามีกฎห้ามส่งเสียงดังเราควรตั้งกฎใหม่แล้วนะห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาห้องสมุดสัตว์เลี้ยงที่ว่าพาชูรี่ก็คือกบ เอ้ย H เด็ด H เด็ด ออฟเหมือนกันปะออฟเหมือนกันปะ item drop rate เพิ่มขึ้น key power ลดลงแล้วไงกูใส่ครับ สำรวจทางมาหมดแล้วชั้นนี้ไม่มีอะไร แสดงว่าเราต้องไปทางปีกขวาด้านนั้นใช่ไหมที่เรามาก่อนหน้านั้น โอเค โอเค ตบหน่อยตบหน่อย มาปุ๊บปุ๊บโอเคที่เหลือเราไม่ฆ่าเราจะกลับแล้วครับ กลับไปกลับไป ปะขึ้นไป แล้วเราก็ไปทางปีกขวา ตรงไปเลยครับขวาร้ายซ้ายดีแมวโอเคลงไปเลย ห้องสมุดมีกี่ชั้นเนี่ยผมสงสัยโอเคเราจะมาเริ่มสำรวจกันเลย เริ่มสำรวจตั้งแต่มุมนี้แล้วก็ปีกขวาเหมือนเดิม เราจะไม่พลาดกล่องทองครับ เพราะกล่องทองคือชีวิตจิตใจผม HP หน่อย thank you ผมเริ่มปวดฟันแล้วไม่ใช่ปวดฟันดิปวดตรงเหงือกเฮ้ยกล่องทอง H เด็ดอีกแล้วเหรอ H เด็ดอันนี้ โอ้ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ แล้วของlevel up แล้วฮะ เฮ้ยแป๊บแป๊บเราก็เวล20แล้วครับพออยู่ในห้องสมุด โอเคเฮ้ยห้องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระจุกกระจุกใช่ไหมกระจุกใช่ไหมกระจุกใช่ไหมปั๊บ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  ปั๊มตาย เอ้ยอยากลองกลับไปใช้ spell เก่าแล้วว่ะ spell เก่าเห็นมันแรงกว่า spell เมื่อกี้แต่ว่า spell เก่าก็ต้องให้พวกตัวศัตรูมากระจุกเป็นกลุ่มเดียวแล้วค่อยกด spell เลยอย่างนั้นจะคุ้มกว่า เอ้าตรงนี้มีอีกเหรอโอเคฆ่าก็ฆ่าปู2 3 4ปุ๊บโอ้ย damage โคตรเบาเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรแปลกๆตรงนู้นอะไรแปลกๆตรงนู้น อะไรแปลกๆตรงนู้นครับแป๊บหนึ่ง ตบ fairy ก่อนตบ fairy ก่อน ห้องมันแปลกๆห้องมันแปลกๆกว่าสี่เหลี่ยมห้องอื่นอีกอะ โอเคแต่ว่าเดี๋ยวค่อยสำรวจเอ้ยทำไมตรงนี้แจกันเยอะ แป๊บนะห้องนี้ไม่มีใช่ไหมผมจะขอสำรวจให้หมดก่อนนะเดี๋ยวค่อยไป ทางด้านบน ด่านนี้ถ้าเกิดผมพลาดตรงไหนไปหรือขาดตกบกพร่องอะไรก็ขอโทษทีด้วยครับอาจจะสำรวจไม่หมด 100% เพราะเพื่อไม่ให้มันเสียเวลามาก ตรงนี้ HP เต็ม ตรงนี้ไม่มีอะไรงั้นขอเมินไปแล้วกัน ศัตรูเดี๋ยวผมจะขอเมินศัตรูไปแล้วกันนะครับเพื่อความไวยกเว้นในพวกนี้ตีเพื่อเอาเวลสักหน่อย ปุ๊บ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 โอเค ฟันเรียบร้อย ฟัน โอเค มาฟุบ ทางด้านนี้มีอะไร กบอีกไหมโอเคแจกัน เหมือนมาสุ่มกาชาแจกันเลยแจกันหรือไหวะผมเรียกว่าไหดีกว่า ตรงนี้มีไม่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 มีโคตรเกลือเอ้ยอันสุดท้ายมีอะไรไหมไม่มีไอ้เหี้ยโคตรเกลือเลยแล้วกูจะทุบมาทำไมวะ เหมือนสุ่มกาชาเลย Touhou Scarlet Curiosity กลายเป็นเกมกาชาแล้วครับ ห้องนี้เอ้ยหีบ โอเค ปุ๊บปุ๊บไม่มีไม่มีหีบอันนี้ ไม่มีครับ โอเค เอาฮิวสักหน่อยเดี๋ยวมันน้อยใจปะ เราสำรวจห้องมาหมดเรียบร้อยแล้ว <coughs> ศัตรูเมินแม่ง ตรงนี้ทุบหน่อย มันคืออะไรทำไมห้องมันแปลกๆมันคืออ๋อห้องสมุดใช่ไหมแล้วก็เอ้า เอามาอยู่นี่นี่เอง เดี๋ยว มาอยู่นี่นี่เองใช่ไหมเลมิเลียโอ้ก็ตามหานายหญิงมานาน โอเคมีอะไรให้เก็บไหมมีไม่ใช่ไหมโอเคไปคุยกับนายหญิง ท่านหญิงคะ โอ้ Sakuya แล้วเธอรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่ ก็พาชลี่บอกมาแล้วกูไปหามึงข้างนอกก็ไม่เจอสักทีนึงเนี่ย fairy ก็ fairy พวก fairy มันมีกุญแจนะคะใช่มันมีกุญแจฮะ ช่างมันเถอะน่ะ อย่างที่เธอเห็นอย่างที่เธอคาดเดาไว้อะ เหมือนว่าฉันจะโดนขังไว้ข้างล่างห้องสมุดนี้มานาน <laughs> สรุปหายไปทั้งเรื่องเพราะโดนขังอยู่ข้างล่างและฉันก็ได้ยินเสียงบางอย่างด้านบนด้วย ก็สัตว์ประหลาดที่ท่านกำลังพูดถึงนี่คะมาโจมตีปราสาทมารแดงของพวกเราค่ะและก็ไม่มีใครที่จะสามารถกำจัดมันด้วยพลังเลยค่ะอย่าบอกนะว่าที่เธอมาบอกฉันนี่จะหมายถึงว่าเธอโดนกำจัดโดยไอ้สิ่งนั้นน่ะ แน่นอนว่าไม่ค่ะฉันไม่ได้โดนกำจัด ฉันแค่ออกไปจากปราสาทมารแดงในขณะที่พวกมอนในขณะที่สัตว์ประหลาดมันกำลังลุกลานนะคะ อย่างนี้นี่เอง Sakuya ฟังดูเหมือนว่าตอนนี้เธอเป็นบุคคลที่คอยนำหลักฐานทุกอย่างมาให้พวกเราเพื่อจะจับ ผู้กระทำความผิดสินะจับคนทำผิดนั่นแหละ perpetration แปลว่าคนทำผิดคนทำความผิดโอ๊ยปากผมโทษที ท่านแน่ใจเหรอคะ ฉันคิดว่าท่านฉันนึกว่าท่านจะต้องการที่จะสู้กับมันซะอีก โชคร้ายหน่อยนะฉันมีเรื่องอื่นที่ฉันจะต้อง สนใจก่อนในช่วงนี้ ถ้าเกิดมันกำจัดเธอแล้วก็ฉันนี่แหละจะเป็นคนไปสู้กับมันเองหรือเอาง่ายๆจะคือเรมิเลียต้องการให้ Sakuya จัดการก่อนถ้าเกิด Sakuya จัดการไม่ได้เรมิเลียนี่แหละจะไปเป็นไม้ตายแทน แต่เธอก็ไม่ควรที่จะแพ้โอเคไหม โชว์ให้สัตว์ประหลาดตัวนั้นเห็นโชว์ให้สัตว์ประหลาดตัวนั้นเห็นว่าพวกมันกำลังหยามกับใคร ดังที่ท่านขอแน่นอนค่ะฉันจะทำให้ดีที่สุดนะคะท่านหญิง เธอสามารถดูแลตัวเองได้ใช่ไหมย้ำคำว่า can เลยนะย้ำคำว่า can เลยฮะเธอสามารถดูแลตัว เธอสามารถ จัดการมันด้วยตัวเองได้จริงๆใช่ไหม ท่านหญิงไม่ควรจะถามฉันถ้าเกิดท่านไม่ได้คิดเหมือนที่ฉันกำลังจะทำนะคะอันนี้แปลถูกป่าวะ ฉันไม่เดาปัญหาล่วงหน้าไว้ก่อนค่ะ นั่นแหละสิ่งที่ฉันอยากจะได้ยินจากเธอ โอ้และเกือบลืมไปมีอีกอย่างหนึ่งนะฉันมีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะขอให้เธอช่วยน่ะ โคลินโดอ๋อร้านโคลินโดนี่เองโคลินโดได้มีของบางอย่างให้กับฉันน่ะนั่นแหละ ฉันอยากจะวานให้เธอไปช่วยหยิบให้มันฉันอยากจะวานให้เธอไปหยิบให้หน่อยได้ไหม โคลินโดงั้นเหรอคะ ได้แน่นอนค่ะ ฉันจะหาเวลาบางช่วงแล้วก็ จะเข้าไปในร้านของโคลินโดก่อนที่ฉันจะไปที่น้ำตกนะคะ ขอบใจมากนะ แล้วถ้างั้นเธอก็ค่อยส่งแพ็กเกจนั้นให้พัชรี่ภายหลังก็ได้ไหมล่ะ แน่นอนค่ะ เยี่ยมมากเอาละ ฉันควรที่จะออกไปได้แล้ว ได้ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะต้องจริงจังกับการที่จะตามหาสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้แล้วนะคะ โอเค สรุปคือเราเจอไม่ใช่พัชรีสรุปเราเจอเลมิเลียที่ห้องใต้ดินของพัชรีนี่เองโอเคพัชรีกูเจอแล้วนะ ฉันได้ข่าวว่าเธอเจอเลมิเลียอยู่ข้างล่างนั้นแล้วนี่ แน่นอน เธอบอกนางบอกว่านางบอกว่านางมีธุระบางอย่างที่จะต้องดูแลน่ะเพราะดังนั้นท่านหญิงก็เลยออกไปเรียบร้อยแล้ว ใช่ฉันเพิ่งเห็นเธอบินผ่านไปเมื่อกี้น่ะ แต่ว่ามาลองคิดอีกทีแล้วบ้านของเราก็โดนทำลาย และเลมิเลียก็ ถูกทิ้งไว้อยู่ข้างล่าง และสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็ยังค่อนข้างใหญ่อยู่นะ มีบางอย่างรู้สึกไม่ชอบมาพากลฮะ มีบางอย่างรู้สึกไม่ดีแปลกๆฮะ แล้วมันคืออะไรล่ะทำไมต้องมีเรื่องเลวร้ายมาเกิดขึ้นแค่กับพวกเราล่ะฉันไม่รู้บางทีลองไปถามเทนงูดูดีไหมล่ะ ฉันไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น งั้นสิ่งที่พวกเราทำได้ตอนนี้ที่ดีที่สุดก็คือตามหาเบาะแสที่จะนำทางไปยังหลักฐาน แล้วเธอจะไปที่น้ำตกในเร็วๆนี้ใช่ไหมล่ะ ฉันจะทำงานอยู่ที่นี่ฉันคงเดาว่าเธอกำลังจะไปทางสุสาน ก็มันเข้ามาอยู่ในอาณาเขตนี่ ช่างยังไงก็ตามฉันขอถามบางอย่างฉันขอถามเธอบางอย่างได้ไหมพาชุลี่ ท่านหญิงเลมิเลียบอกฉันให้ไป รับแพ็กเกจหรือพัสดุที่ร้านโครินโดแล้วก็เอามาส่งให้เธอ เธอรู้ดังนั้นเธอรู้อะไรเกี่ยวกับแพ็กเกจนั้นไหมคะท่านหญิงพัชรี ฉันพูดไม่ได้น่ะ งั้นไม่เป็นไรค่ะทั้งหมดที่ฉันจะทำก็คือต้องหยุดแวะแล้วก็ไปเอามันแล้วกัน โอเคหน้าที่ของเรา Sakuya มีแค่หยุดแวะไปเอาแพ็กเกจที่โครินโดก่อนอื่นขอ save ก่อนนะครับ ขอ save ก่อน นี่ท่านหญิงเลมิเลียได้ส่งเธอให้ไปทำงานอีกแล้วงั้นเหรอฉันรู้สึกแย่แทนเธอนะ Sakuya ก็พาชุลีรู้สึกแย่แทนว่างั้นsave 1 save 2 save 3โอเคทีนี้ save ทับไปด้วย save 4แม่งเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าไม่น่าจะได้แวะแล้วโอเค หลังๆนี่ผมรู้สึกไม่น่าจะได้แวะแล้วมาไปร้านโครินโดกันเลย คือที่ไปร้านโครินโดผมเดาว่ามันไม่น่าจะมีสู้มั้งเพราะร้านโครินโดไหนๆก็แวะก็ขอแวะเลยแล้วกัน เปล่าหรอกยังมีเวลาอยู่ ร้านโครินโดเขาไม่มีสู้ใช่ไหมเอ้ยหวัดดีโอ้โห ไม่เคยคิดมาก่อนว่าร้านโครินโดจะ เอ้ยของจากคือจะบอกว่าร้านโครินโดเป็นร้านของเจ้าของร้านที่ชื่อว่าลินโนสุเกะนะครับผมขอเรียกมันว่าโคลินแล้วกันนะครับโอเคซึ่งโอเคมาไปคุยกับโคลินกันเลย ยังเปิดอยู่ไหมคะ <coughs> เดี๋ยวเสียงโคลินเป็นยังไงวะโอ้เธอเองงั้นเหรอ Sakuya <laughs> เสียงโคตร <laughs> โอเคเสียงหล่อก็อย่าว่ากันเลยนะโอ้เธอเองอย่างนั้นเหรอ Sakuya ยินดีต้อนรับ มีอะไรที่เธอกำลังต้องการหาอยู่ไหมล่ะ ก็ท่านหญิงของฉันให้มาเอาแพ็กเกจที่เธอสั่งไว้นะคะ เธออยู่นี่นี่เองเดี๋ยวสักครู่นะ นี่จ้ะ อย่างนี้ก็ตามเลมิเลียบอกเธอว่าไม่ควรจะเปิดมันนะ นี่นางบอกอย่างนั้นเหรอคะนี่นางบอกอย่างนั้นเหรอคะ ก็ฉันก็ยัง สงสัยอยู่ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในนั้นน่ะฉันควรจะแอบดูดีไหมคะเฮ้ฉันไม่รู้นะว่าทำไม เลมิเลียถึงพูดอย่างนั้นล่ะก็มันก็เป็นแค่ข้อความฝากส่งแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นได้โปรดกรุณาอย่าแอบดูจะดีกว่านะ ฉันคิดว่าเดี๋ยวนางก็จะเอามาให้เธอดูภายหลังถ้าเกิดนางเปิดดูเสร็จแล้วล่ะ อ๋อขอโทษนะคะฉันก็แค่ล้อเล่นเองค่ะ ฉันไม่เสียมารยาทกับเจ้านายของฉันหรอก งั้นแล้วมีอะไรอย่างอื่นที่จะให้ฉันช่วยไหมวันนี้แล้ว มีแผนที่จะไปตามหาสัตว์ประหลาดตัวนั้นตอนไหนล่ะ ใช่ค่ะฉันมีแผนอะแล้วนายหญิงได้บอก ท่านหญิงของฉันได้บอกเรื่องนั้นกับนายด้วยเหรอ ใช่ครับสิ่งที่ผมได้รับมานั้นดูเหมือนจะเป็นร่องรอยของรอยเท้า ตามทางนะครับไม่รู้จะพูดยังไงดีอะใช่ไม่รู้กูจะแปลยังไงดี <laughs> เพราะดังนั้นถ้าเกิดเธอมีปัญหาอะไรข้างนอกดังนั้นถ้าเกิดเธอมีปัญหาอะไรข้างนอกหรือปัญหาเกี่ยวกับของใช้ต่างๆแล้วก็ผมสามารถช่วยจัดหาให้คุณได้นะครับ อะที่นี่มีขายของด้วยเหรอคะ จะพูดยังไงดีอ่ะร้านของเรามีสินค้าตัวใหม่มา add หรือมาเพิ่มทุกๆวันน่ะเพิ่มสต็อกทุกวันน่ะ ดังนั้นผมจะยินดีมากถ้าเกิดเธอช่วยหยุดแวะแล้วก็ลองเช็คลองซื้อมันดูสักครั้งหนึ่งนะครับ งั้นเดี๋ยวฉันจะไว้ตัดสินดูนะคะ ถ้าเกิดฉันมีปัญหาอะไรน่ะ โอเค สรุป เอ้าร้านโคลินโดไปได้เหรอ โอเค waterfall ตรงนี้เป็นด่านใหม่แสดงว่าเรามาร้านโคลินโด เรามาได้อีกใช่ไหม ไหนดูซิ <coughs> หวัดดีโคลินเสียงภาพผมโคลินอาจจะดูแปลกๆหน่อยก็ขออภัยด้วยครับ เอามีขายของมีซื้อของด้วยโอเคไหนดูซิขายอะไรได้มั่งเดี๋ยวทำไมของทองมันขายได้แค่2เฮ้ย sexy figure ได้ข่าวว่ามันไม่เพิ่ม stat แต่มันอุ้ยราคาไม่20,000โอเคกูขายแป๊บ วันเดี๋ยวก็ผมว่าจะจบ part นี้โดยการมาแวะร้านโคลินแล้วก็มาขายของก่อน เสียงอาจจะรำคาญหน่อยนะครับนี้ใช้อยู่ ปุ๊บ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  toy knife เอามาทำอะไรเนี่ยมีดของเล่นนี่จะ กด buy Twin Dagger ปุ๊บซื้อครับ Hastelet ซื้อครับ Star Sapphire ไม่ซื้อ โอเคใส่ของแป๊บหนึ่ง อยู่ที่นี้ปุ๊บ Twin Dagger เอ้ยลบ item drop rate ว่ะโอ้ไม่ใส่ดีกว่า Hastelet อันนี้ ลบ item drop rate เหมือนกัน ผมจะเน้นใส่ item drop rate นะครับเพื่อไว้ drop ของโลกหน้าอันนี้ Star Sapphire เหรอไม่มีโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับTouhou Scarlet Curiosity กันใน part ที่ 5 แล้วมั้งใน part ที่ 5 นะครับก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับแล้วก็ part นี้ถ้าเกิดมีอะไรก็ขอโทษด้วยเช่นกันนะครับเนื่องจากผม cast เนื่องจากผมเป็นร้อยในที่ปากอยู่ด้วยไงโอเคก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปหน้าด้วยครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมรับชมด้วยนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอ bye เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ bye ครับสวัสดีครับด่านหน้าเดี๋ยวเราจะไปลุยน้ำตกกันโอเคไปแล้ว bye <coughs> cut